นี่เราพามาดู BYD นะครับ นี่เปิดมาด้วยรถตู้เลยฮะ กำลังนิยม เดนซ่า ดี เก้า ไง อันนี้ทรงใหญ่เลยอะ ตอนนี้คนกำลังนิยมนะฮะรถตู้ เอ็ม พี วี อ๋ออันนี้เป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่นะ อันนี้เขาน่าจะมาโชว์ก่อนยังไม่ขาย ลองมาลองตลาดดูก่อนว่าอย่างๆก่อนว่าเอ๊ะจะเอามาดีไหมราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ข้างในสวยเลยนะ อันนี้ข้างหลังนี้ก็เป็นแบบปิดทึบนะ ปิดทึบระหว่าง คนขับกับผู้นั่ง นี่ผู้นั่งโหนี้เป็นแบบ มี สองเบาะเป็นแบบ วี ไอ พี เลยอ่ะโห เหมือนนั่งอยู่เครื่องบินอ่ะ อันนี้น่าจะมีเป็นแบบนี่มีจอลงได้ด้วย นี่จอลงได้ด้วย สั่งคนขับเฮ้ยไปทางซ้ายทางขวา นี่ โอ้โหอารมณ์ผู้บริหารเลยอ่ะ อย่างเท่ ควาย นี่ภาษาจีนยังอยู่ อ่านไม่ออก แต่ข้างหลังนี้สวยอะ ข้างหลังนี่อย่างสวย คนให้ความสนใจเยอะนะฮะ สมัยนี้คนนิยมรถอเนกประสงค์กันเยอะรถตู้
Mercedes-Benz Vision หนึ่งร้อยj คือการตีความหมายของรถยนต์ประ
สายครอบครัว
โดยได้รับแรงบันดาลใจจาก
สายแคมป์
ซี หนึ่งร้อย
นอนในรถ
รถยนต์สปอร์ตในตำนานของยุค หนึ่งเก้าหกเก้า อันโดดเด่นด้วยประตูปิดลบและตัวถังสีส้มทองแดงผสมผสานระหว่างการออกแบบที่ล้ำสมัยกับเทคโนโลยีการขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า
อันนี้จะเป็นตัว จีนอยู่ อาร์ สิบแปด
สร้างสรรค์ความเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราของรถยนต์ที่ไม่เพียงแค่เคลื่อนที่
อยากให้ดู จัง
แต่ยังถ่ายทอดความฝันและความเป็นไปได้ใหม่ๆสู่โลกขนาดเล็ก
หน้า หล่อเข้ม แค่กระชังนี่ดุ
ดีไซน์ภายนอก
จังนี่อย่างโหด
Vision หนึ่งร้อยj ได้รับการออกแบบมาตามลักษณะของของวินโดว์ ซึ่งเป็นการออกแบบที่ผสมผสาน
คนให้ความสนใจเยอะนะฮะ
และตัวโคเทียบกับ
ศึก
ให้
เทรนรถตู้นี่มาแรง
ซึ่งอยู่ในทางเพื่อไม่ให้สีเขียว
นี่อันนี้ผม ซิล ซิลก็ยังอยู่จ้ะ ช่วงนี้จะ drop ๆหน่อย
จะเป็นด้วยกระดาษน้ำ
แต่ที่ราคาราคาปรับลงมานี่ฮะ dolphin ปรับลงมาเยอะเลยฮะ
ด้วยการ
น่าจะปรับลงมาเหลือเจ็ดเก้าเก้าหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ
ที่ยืดหยุ่น
dolphin แล้วก็ atto three นี่จะเป็นโมเดลปีนี้นะฮะ ที่เขาปรับไอ้แบตลงมา ปรับแบตลงมาแล้วก็ ตรง จอกลางนี่น่าจะใหญ่ขึ้นป่ะตัวนี้ ตัวนี้เป็นรุ่น น่าจะเป็นรุ่นเก่าอยู่ป่ะ เพราะว่าถ้ารุ่น ปีนี้ไอ้ตรงเนี่ย Build Your Dream มันจะเป็น BYD แล้ว นี่นี่นี่ นี่สีแดง นี่ซีล นี่สีดำนี่นี่เนี่ยเนี่ยสีดำนี่น่าจะเป็นตัวปีนี้นะฮะที่เขาออกสีใหม่ ออกสีใหม่ข้างนอกอะไรก็จะเหมือนเดิมแหละ แต่ยางเขาจะเปลี่ยนเป็นยี่ห้อนะฮะเป็น อาร์ สิบแปด Credential ไม่ใช่เป็นยางจีน เป็นยางแบรนด์ดีขึ้น
ไม่ได้ไม่ได้เป็นของ BYD
แล้วตรงนี้เขาก็จะ เป็นสีดำ ปกติมันจะเป็นสีเงินเงินใช่ไหมอันนี้ นี่เป็นโลโก้ใหม่ละอันเนี้ย ที่เปลี่ยนไป BYD เป็นสวยนะ สีนี้ออกมาสวยเลยอ่ะ เข้มขรึม สวยเลยอ่ะ นี่ไงหน้าจอเขาจะอัพให้มัน ใหญ่ขึ้น ตรงนั้นนะ เนี่ยฮะหน้าจอเขาจะใหญ่ขึ้น เนี่ยฮะ หน้าจอเขาจะใหญ่ สีนี้สวยเลย แต่ไฟอะไรยังเหมือนเดิมอยู่เลย เปลี่ยนตรงที่โลโก้ สีนี้ดูแต่ที่จับอะไรพวกนี้ยังเหมือนเดิมอยู่นะสายพิน ในประแจอะไรยังอยู่ สวยสวยอยู่ สีนี้สวยดุดัน ราคาถูกลงด้วย ถูกลง เนี่ยฮะ ตรงนี้หน้าจอเขาจะใหญ่ขึ้น เนี่ย ของเดิมมันจะเล็กแล้วก็อันนี้หมุน โอเค ก็ยังเอกลักษณ์เหมือนเดิม ทุกอย่างเบาะนี่ เป็นสีนี้นะฮะสำหรับน่าจะเป็น สีเฉพาะตัว สีดำเนี่ยน่าจะเป็นสีนี้เลย ก็ยังหล่อเหมือนเดิม เพิ่มสีดำภายในปีนี้ นี่ตัวไฮไลท์เลยผมพาไปดูนะตัวปีกนก โอ้โหหมุนติ้วติ้ว หมุนติ้วติ้ว นี่ตัวนี้ ไฮไลท์เลยฮะ ยู ไนน์ โอ้โหตัวนี้ ยู ไนน์ เป็นไงล่ะ โอ้โห อย่างสวยอะ ไม่รู้เปิดราคายังไง ขายในแบบหล่อจัด แอบใจคนหล่อ คนอะไรวะหล่อจัง หล่อไปไหนเนี่ย หล่อระเบิดระเบ้อ เนี่ย ยังหล่อไม่เลิก นี่ ส่งแม็ก ส่งแม็ก จะมาไหม ส่งแม็กนี่ก็สวยนะ ส่งแม็ก ส่งแม็ก ออกแนวทรง ไอ้ วากอน แต่ตัวนี้ก็ นะขับรุ่นนี้โอ้โห สาวมีเหลียวอะ ไม่เหลียวให้มันรู้ป่ะ อยู่ใน นี่ฮะอันนี้ ปีปัจจุบันนะฮะ atto three นี่ตัวสีขาว ตัวสีขาวก็สวยแต่ผมว่าสีดำตรงนู้นน่ะสวยกว่า เนี่ย แต่สีขาวก็สวย แล้วแต่ เนี่ยที่ตรงนี้เขาไม่ต้องไปรับกันแล้วนี้เขาทำให้ บูธเขาก็ใหญ่ อันนี้อันนี้ซิล อันนี้ dolphin คนก็ยังให้ความสนใจ ผมพาไปดูตัวที่เขา เอา มาโชว์กันแต่ก็ยังไม่ได้ขาย โอ้นี้แรป นี่ เป๋าเหรอเป๋า เป๋าไฟ โอ้โหตัวนี้ยังหล่ออ่ะ เป๋าไฟ โอ้โห คู่แข่งแท้งสามร้อย แต่นี้ยังเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่นะ ตัวนี้หล่อเนี่ย ตัวนี้หล่อเลยอ่ะ นี่เป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่เนี่ย นี่ข้างใน โอ้โห control กลางนี่เหมือนเครื่องบิน ไปดูปุ่มอะไรบ้างเลยเนี่ย
ได้ได้สัก
วันนี้นะเป็นจอสามจอเลยนะมีคนขับตรงนี้หนึ่งจอ
สี่สี่กระป๋องเล็ก ยาวๆอะ
อันนี้จอกลางแล้วก็คนนั่งก็มีจอโอ้โห ดูหนังฟังเพลงกันเพลินเลยคันนี้ นี่ข้างในโป่งนะ อันนี้ผิวสัมผัส โอ้นี้งาน จีนนี่ไม่ธรรมดาเนี่ย ผิวสัมผัสดีอ่ะนี่เป็นหนังกลับด้วย นี่ตรงนี้น่าจะเป็นแบบว่าพอปิดพอปิดประตูแล้วก็จะปิด ไม่ไม่ต้องไปติดเพิ่ม โอ้โหถ้าตัวนี้มาแทงสามร้อย จะอยู่ยังไง นี่ยัง นี่เป็นยางจีนอยู่ฮะจีติจีติอันนี้เป็นขอบ ขอบอะไรเอ่ย มองไม่เห็นนะ ขอบอะไรมองไม่เห็น ดูข้างหน้าก่อน อันนี้น่าจะเป็น plug-in ป่ะ เป็นไฮบริดอะ แต่ไม่รู้ว่าเป็น plug-in plug-in หรือว่า ไฮบริดธรรมดา แต่งานเขาประกอบดีนะ ดูแบบเรียบร้อยดี เนี่ย การ service การเติมอุปกรณ์ของเหลวอะไรเงี้ยนี่ โช้คค้ำหน้าด้วย อย่างเท่ โช้คค้ำหน้าอย่างเท่ เดี๋ยวผมลอง อันนี้น้ำมัน จะดูฝั่งโน้นโอ้โห นี่ ระบบลากจูง โหนี่แข็งแรงเลยอ่ะ โอ้โห ตรงนี้อย่าไปยุ่งกับเขาเลยเนี่ย <laughs> ทิ่มถูดมาหน้าเละ นี่ยางอะไร โอ้โหสายโหด อันนี้เดี๋ยวผมดูอันนี้ก่อน อ่า อันนี้ เป็นปลั๊กอินนะฮะเสียบได้ แต่ไม่รู้ว่า สูงสุดได้ที่กี่กิโลวัตต์ แต่ให้มาก็น่าจะช่วยได้ประหยัดน้ำมันได้เยอะ โอ้ตัวนี้โหดนะเนี่ย ตัวนี้โหด โอ้นี่ฮะมีราวจับหลังคา อ้าว แข็งแรง สวยเลยอ่ะ นี่
ก็เป็นไฟฟ้าเป็นไฮบริด
ผู้ชายตัวใหญ่ๆนั่งได้นะ
อ๋อเอาตัวน้ำมันก็มีน้ำมัน
นี่มีราวจับ ขึ้นได้ เดี๋ยวเดี๋ยวดู พี่คนนี้ตัวใหญ่ขึ้นลงสบายเลยดู นี่โหผิวดีเลย นี่ แฟตเลยอ่ะตรงเนี้ยพื้นเนี่ยเรียบเลยอ่ะโหอนาคต อี วี สบาย ถ้า BYD นำตัวนี้มาเป่าไฟเหรอ เป่าไฟ เข้ามาขายนี่ แทงสามร้อยนี่มีหนาว ตัวนี้ดูโหดนะเนี่ยพักกินด้วยอ่ะ นี่นะตัวนี้ตัวหนึ่งที่เขาเอามาโชว์นะฮะ ซีโก้ นกนางนวล ตัวนี้ยังไม่เห็นเปิดราคานะ แต่ข้างหน้านี้เขา ไอ้พวงมาลัยกั้นเดียวเท่ นี่เป็นยังเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่นะฮะ เป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่ สวยอยู่เหมือนกันนะ สาวๆไงชอบ นี่จอเขา สวยอยู่เด้อ อันนี้โอ้ภายในข้างหลังนี่ ก็ได้อยู่ประมาณหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นไม่ใช่ไฟฟ้านะจะปิดมือนะไอ้ตรงเนี้ย อ๋อไม่มียางอะไร ไม่มียางอะไรไม่มีอะไรเลย อันนี้ ก็น่าจะพับได้ทั้ง ทั้งแผ่น ก็โอเคอยู่ แต่ไม่รู้ว่าเปิดราคายังไม่ได้เปิดราคา มาโชว์ กระทัดรัดดิ ช่วงนี้ใครเปิดราคาก่อนนี่ <laughs> เปิดทีหลังได้เปรียบอะว่างั้นนะ เปิดราคาทีหลังได้เปรียบ ช่วงนี้กำลังแบบดูดูคู่แข่งกัน อันนี้นะฮะ ซีไลออน ซีไลออนนี่ก็สวยนะ ซิลยูไม่มาแล้ว อย่างนี้ซิลยูไม่มาแล้ว ซีไลออน มาโชว์อย่างอย่างตลาดก่อน ช่วงนี้ คู่แข่งเปิดตัวกันโอ้โห ซีไลออน สวยนะ สวยเลยอ่ะ คันใหญ่นะเนี่ยคันใหญ่เนี่ยดูอย่างเงี้ยคันใหญ่ อย่างที่เขา มีมาโชว์ ก็มีเป่าห้า แล้วก็มีซิโก้ แล้วก็ ไอซีไลออน แล้วก็ตัวนี้นะฮะ ที่เขามาโชว์ รุ่นอะไรวะ จำไม่ได้แล้ว เดนซ่า ดี ไนน์ ใช่ไหม ดี ไนน์ นะ เดนซ่า ดี ไนน์ เนี่ยผมสนับสนุนเนี่ยตัวนี้มา น่าจะขายดี รถตู้ช่วงนี้รู้สึกว่าตลาดกำลัง ต้องการ เนี่ยสังเกตว่าคนจะรุมกันเยอะเลยเนี่ย แนวรถตู้เนี่ย พวกกลุ่มเนี้ยคนมีตังเยอะ เนี่ยรุ่นแบบ เนี่ย สายครอบครัวเนี่ยรุ่นเนี้ยเขามีกำลังซื้อเยอะ เท่าไหร่เขาก็จ่ายอ่ะ เนี่ยดู เนี่ยตลาดเนี้ย น่าจะ ได้เยอะ เนี่ยผมแพนดูรอบๆบูธเขาใหญ่เนี่ย ปีนี้เขามา ใหญ่หลายรุ่นเลยเมื่อก่อนนี้ยังมีแค่ไม่กี่รุ่นเมื่อก่อนนี้ยังมีแค่ atto3 dolphin เดี๋ยวนี้ เพียบ ปลายปีนี่ น่าจะมากว่าเยอะกว่านี้แน่นอน ตัวนึงที่ผมอยากให้เข้ามาก็เนี่ยนะฮะ
ด้วยระบบ
เป่าไฟ
สติใหม่
ใช่ไหมผมออกเสียงผิดถูกก็ ขอโทษไปด้วย
ที่รถจังหวะ
น่าจะออกถูกนะ
จะสูงถึงร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
เป๋าเหรอ เป๋าไฟ
หกจุดสองเก้า
สวยนะรุ่นนี้อยากให้เป็น อี วี นะ
บนกระจกหน้า
ต่อไป อี วี แน่นอน
ที่อัจฉริยะ เอ ไอ เปิดอยู่ใน
แต่ตัวนี้มาก็น่าจะขายได้ดีนะเนี่ยเพราะว่าเป็นปลั๊กอินด้วย ก็ เติมน้ำมันก็ได้เสียบปลั๊กก็ได้ สีนี้โหดดู สีดำสวยดี คนให้ความใจเยอะนะ
โอเซเว่น ไฟฟ้าอัจฉริยะ
เซลล์ก็เยอะ
บริษัทเทคโนโลยีและการใช้ชีวิตได้อย่างลงตัว
เนี่ยคน สนใจ รถตู้กับรถสไตล์เนี้ย สไตล์เนี้ยกำลังซื้อเยอะ
ใช้ชีวิตได้อย่างสมบูรณ์แบบ
โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูบูธอื่นต่อไป
เพื่อนๆช่วยกดติดตามช่อง i Pok ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ